กกอกสเตชันสวัสดีค่ะ นมเปรี้ยวกกอกขอสวัสดีครับนะคะ ตอนนี้หลบฝนอยู่ในกระท่อมน้อยนี่นะครับ แล้วก็ฝนก็ตกนะคะ มีใครมารำ ท่ามกลางสายฝนบูชากลางสายฝนบ้างเนาะไปชมกันนะคะ ที่เห็นอยู่ก็คือมีนางรำกับนายรำแล้วนะคะ นางรำก็คุณแม่คำใสหรือคุณป้าคำใสกกอก ส่วนนายรำก็เป็นน้องวีออสนะคะ คนที่ไหว้คือน้องอดิศรสกลนคร
USB mode.
น่าจะมีการไหว้ขอพรหรือแก้บนอะไรสักอย่างนะคะ รำกี่คนรำ3คนนะคะ นายรำอีกท่านหนึ่งก็คือน้องอดิศรนะคะ
มาแล้วครับมาแล้ว
ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงได้มาไหว้ วอนขอปู่องค์ปาริจิตนาคราชอุ้มชูให้เกื้อหนุนนำส่งบุญพลา ประทับอยู่กกอกลูกหลานปู่ท่านจงเมตตาปกป้องคุ้มครองเถิดนา ด้วยเทพเทวา ให้ มา บันดล
รำท่ามกลางสายฝนเลยนะคะ
ท่านเอ๋ยมือประนมนอละแม่นย่อบายบูชานอเจ้าองค์ปู่ปาริจิตนอละแม่นทรงอยู่ ไทยบ้านนั่นละแม่นอยู่เย็นสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ยสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ย ท่านเอ๋ยผู้ที่มานอละแม่นกราบกลุ่ม ขอพรนอเจ้าองค์ปู่ขอสิ่งใดน้องให้เพิ่นฮับหู สมดามนั่นละแม่นดังใจ สมพรละสมพรเฮาขอ สมพรละสมพรเฮาเอ๋ย กราบไหว้องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนนำลูกหลานสายศีลสายธรรมขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์ รวยศีลรวยธรรมรวยน้ำใจให้มีสุขล้น หมดยากทุกความกังวลขจัดปัดพ้นไร้โรคโรคา
คนแรกนะคะนายลำน้องอดิศรสกลนคร คนที่สองวีออสนะคะ คนที่สามแม่คำใสนะคะ
เจ้าเอ๋ยกกอกเฮาเนอละแม่นทินนี้
นางรำ หนึ่งคนนายรำสองคน
กกตูมดงหลวงหันทาน มุกดาหารเนอละแม่นเมืองนี้ มีแท้ตั้งแต่สิ่งดี เมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ย เจ้าเอ๋ยลัตนาโนผู้ลำหลอกแต่งก่อนนอเจ้าไหว้ผู้ขอกุศลนอละแม่นซอยอยู่ สู้ขึ้นนั่นละแม่นโด่งดัง หมอลำสายทำปูเอ๋ยหมอลำสายทำปูเอ๋ยปูเอ๋ยละปูเอ๋ยปูเอ๋ย ท่านเอ๋ยอ้อสิลำนอละแม่นลงไหว สมใจเด้อเจ้าทุกทาน มีความสุขนอละแม่นทุกทาน เงินล้านนั่นละแม่นล้นปิงรวยสินรวยทำนำเด้อรวยสินรวยทำนำเด้อนำเด้อละนำเด้อนำเด้อ
เออ โฮมมันหน่อยไปปะเนาะโฮมน่ะเนาะ โฮมมันเล็กไปไหมร่ม
เสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยครับผมกับการรำนะครับผม
ครับผม ครับ
มีผมม่วนอยู่คนเดียวเลยเฮ้เฮ้เฮ้
มาน้องอ้อเข้ามาเออ
เป็นการรำแก้บนนะครับ ที่ได้บนไว้
แก้บนครับรำแก้บน
ให้ตัวเองเหรอครับ มาน้องอ้อเข้ามา
อดิศรบนไว้ว่า 25,000 sub
ของใครของใคร
แล้วก็ 30,000 ก็เลยรำควบกันเลยนะครับ ก็เป็น 25,000 แล้วก็ 30,000 ในคราวเดียวกัน เพราะว่าตอนนั้นเขาห้ามรำก็เลยรำควบกัน <laughs> ครั้งเดียวแล้ว
อ๋อ โอเคครั้งเดียว
ช่องอดิศรสกลนครก็ 30,000 แล้วก็ 25,000 ที่ผ่านมา แล้วก็เมื่อกี้รำของช่องที่ นุกกี้เขาอีด้วย เพราะว่าผมทำช่องสำรองไว้อีกช่องหนึ่ง 1,000 sub นะครับ ก็เลยวันนี้ก็เลยฉลองนะครับมาแก้บนผู้ผิดนะครับ
แก้บนแก้บนแม่คำใสแล้วก็
ค่ะดู อืม
มีแม่คำใสมาพี่ออสมาช่วยรำนะ
พี่ออสมารำด้วย
อืม
ฮะพี่ออสเข้ามานะ
ต้องแก้ก็แจมอยู่ด้านหลังนิดนึงนะครับ
ขอให้ช่องของน้องอดิศรและช่องของน้องนุกปังปัง
แก้แจมด้าน
ใช่
ปังปังนะ
หลังนิดนึง
ช่องอดิศรแล้วก็ช่องนุกกี้นะครับ
คะ ค่ะ โอเค
ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ก็อย่าลืมฝากช่องด้วยนะครับอดิศรสกลนครนุกกี้คาวาอินะครับ
ค่ะ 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 นุกกี้ยืนอยู่ข้างๆเหรอคะ
ไม่ครับนุกกี้อยู่บ้าน
ฝากเข้าไปกดแชร์กด
อันนี้
นุกกี้
ไลค์กด subscribe
วีออส
อ้าวทำไมคุณไม่
กับช่องอดิศรนี่ได้พี่น้องตรงไปเด้อ
อย่างนี้ล่ะนุกกี้
พี่พลาดตัวกันพี่
อ้ายอย่า
อ่ะเดี๋ยวเรารอสีสังเอาผลไม้ไปไหว้
ค่ะ สาธุนะคะรับเอานะคะพ่อปู่ให้พร
ชุ่มฉ่ำ นี่
มาพร้อมสายฝนเลย
แล้ว ท่ามกลางสายฝนเลยนะคะ
ขอบคุณพี่ออสนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับ
โอ้โห
ครับครับครับ
เป็นช่องแรกที่เปิดฟอร์วันนี้นะคะ
ครับผมเอาผู้เดียวก็หมู่เลยนะ
ท่ามกลางสายฝนด้วย
ครับ ท่ามกลางสายฝนนะฮะ
โอเค ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำนะคะ
ครับผม
ให้เข้ากับบรรยากาศหน้าฝนนะคะ ขอพ่อปู่จงช่วย ดลบันดาลให้พรของน้องๆนะคะ พี่ๆน้องๆ หรือพ่อๆแม่ๆยูทูบเบอร์ที่นี่นะคะ จงมีแต่ความสุขความเจริญ
อาจจะรำไม่ค่อยสวยนะทุกท่านนะก็รำ
นะทำ YouTube ปัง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 